ถ้าเราต้องการจะใช้อำนาจทิพยจักขุญาณ เพื่อเห็นสวรรค์เห็นนรก เห็นพรหมโลกหรือเห็นว่าคนที่อยู่ในมนุษย์อยู่ที่ไหน หรือว่าเห็นสิ่งทั้งหลายใดๆที่เขาซ่อนไว้ เราก็ใจจับภาพพระ เห็นภาพพระแจ่มใสก็นึกถาม ว่าสิ่งที่เราต้องการนะอยู่ที่ไหนเป็นอะไร อันดับแรกจะเกิดจากความรู้สึกของจิต แต่ความรู้สึกของจิตตอนนี้จะเห็นเป็นภาพขึ้นมาเลย จะมีความรู้สึกเป็นภาพ เพื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นนั่นเทวดาองค์นั้นรูปร่างอย่างนั้นเทวดาองค์นี้รูปร่างอย่างนี้แล้วพระองค์นั้นรูปร่างอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าหากว่าเราสามารถทรงกำลังจิตได้นาน เราก็จะพูดกับเทวดาหรือพรหมหรือท่านที่เห็นได้ตามอัธยาศัยอันนี้ต้องหมั่นฝึก ต่อไปถ้าเราใช้จุตูปปาติญาณ แต่ความจริงถ้าฝึกจิตจึงคล่องเดินไปเดินมาก็ใช้ตลอดเวลาคือใช้วิธีใช้หมายว่าจับภาพ เห็นพระอยู่ตลอดเวลา คำว่าตลอดเวลานี่สำหรับท่านที่ ยังไม่เคยทำได้จะรู้สึกว่ามีความลำบาก คิดว่าไม่ไหวแล้ว ทำไม่ได้แล้วท่านี้แต่ความจริงทำได้ครับ ถ้าลงคล่องจริงๆมันไม่มีอะไรหนัก เหมือนกับเราเรียนหนังสือเดิมทีเดียวตัวกอตัวเดียวก็เขียนไม่ไหว แต่ถ้าคล่องจริงๆจะเขียนอะไรก็ได้คนนี่ต้องฝึกแบบนี้ กำลังนั่งอยู่ทำงานอยู่พูดคุยอยู่ใช้กำลังจิตได้ทันที คือใช้กำลังจิตก็เห็นภาพพระได้และรู้ทันทีในเรื่องนั้นๆ